แฟนวอลเลย์บอลสงสัยสองข้อ หลังโค้ชอ๊อตประกาศลาออก ด้านโค้ชแขกตอบชัดๆ หลังแฟนๆอยากให้มาคุมวอลเลย์บอลสาวไทยแทนโค้ชยะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ ก่อนจะไปพูดถึงประเด็นดังกล่าวนะคะ เดี๋ยวแอดนะคะจะขอพาไปย้อนดูโพสต์ที่โค้ชอ๊อตนะคะ ได้ประกาศลาออก ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ต่างช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมไปถึงโพสต์นะคะ ของโค้ชอ๊อตเองค่ะ โดยโค้ชอ๊อตนะคะ ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ผมนี่แหละครับจะรับผิดชอบในฐานะประธานเทคนิค รับผิดชอบดูแลทีมชาติทุกทีม ทั้งในร่มและชายหาด ผมเป็นคนทำแผนยุทธศาสตร์พัฒนา แผนพัฒนาทุกชาติทุกทีม เป็นคนเสนอผู้ฝึกสอนและสตาฟโค้ชทุกชาติทุกทีมครับ หากผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่เป้าหมายและไม่ได้สร้างความสุขแฟนๆกีฬาจากผลการแข่งขันนั้น คนที่สมควรถูกตำหนิที่สุดในประเทศก็คือผมเองครับ พี่ยะเป็นคนดีมากและตั้งใจทำงานมาก และเป็นผู้อยู่เคียงข้างผมมาตลอด ยี่สิบ ปีที่เราอดทนช่วยกันพัฒนาทีม จนเป็นผู้นำในอาเซียนและเอเชีย จนเข้าสู่ระดับโลก พี่ยะช่วยผมสร้างนักกีฬาไปสู่ระดับโลกให้ทุกคนมีความมั่นคง มั่งคั่ง และช่วยสร้างกีฬาวอลเลย์บอลให้ยั่งยืน เข้าสู่ใจคนไทยทั้งประเทศ พี่ยะยังได้ตั้งใจ ทำงาน ทุ่มเทอย่างเต็มที่ ด้วยใจมุ่งมั่นทุกเกมที่แข่งขัน เพื่อพยายามเอาชนะคู่แข่งขัน เพื่อสร้างความสุขให้คนไทย ผมได้กราบเรียนท่านนายกสมาคมไปแล้ว ผมจะขอรับผิดชอบทั้งหมดโดยการขอลาออกจากหน้าที่ประธานผู้ฝึกสอน เพื่อแสดงความรับผิดชอบสูงสุดในฐานะประธานเทคนิค พร้อมขอให้ทีมงานได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ เพื่อแก้ไขข้อบกพร่อง ให้ความช่วยเหลือนักกีฬาในการแข่งขันอีกสามสนามต่อไป ช่วยกันสร้างความสุขให้กับแฟนๆทุกคน ผมขอโอกาสให้ทีมโค้ชและนักกีฬาได้แข่งขันกีฬาที่พวกเขารักเสมือนชีวิต ให้พวกเขาได้เดินไปสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆลูกหลานของเราในอนาคต ช่วยกันสร้างชาติไทยให้แข็งแกร่ง และสร้างความสุขให้คนไทยต่อๆไป หากนักกีฬาทุกคนที่ยังเล่นไม่เก่ง เล่นได้ไม่ดีพอกับความต้องการ ก็เป็นเพราะผมมีส่วนอย่างมากที่ฝึกซ้อมพวกเขาตั้งแต่ยังเด็กๆ แต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า พวกเขาทุกคนจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคต และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังเหมือนกับรุ่นพี่ๆเจ็ดเซียนที่เคยทำมาในอดีต สุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณแฟนๆกีฬาทุกท่าน ที่กรุณาเชียร์ พร้อมมอบความรักและเมตตาปรารถนาดีต่อทีมวอลเลย์บอลของเราด้วยดีเสมอมา ผมมีความสุขและอบอุ่นมากที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนากีฬาที่เรารัก กราบขอบพระคุณครับ โค้ชอ๊อต เรียกได้ว่านี่ก็เป็นโพสต์ของโค้ชอ๊อตนะคะ ที่ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวประกาศลาออกรับผิดชอบที่วอลเลย์บอลสาวไทยแพ้ อย่างไรก็ตามค่ะ แฟนวอลเลย์บอลนะคะ สงสัยว่าคนที่สมควรจะลาออกเนี่ยไม่ใช่โค้ชอ๊อตแต่น่าจะเป็นโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค รวมทั้งนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมากกว่า และบางส่วนค่ะก็มองว่าโค้ชอ๊อตเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญที่นักกีฬาให้ความเคารพ การมาลาออกในเวลาแบบนี้จะทำให้นักกีฬาเสียขวัญหรือไม่ สำหรับแอดนะคะ แอดก็มองว่าการที่โค้ชอ๊อตมาลาออกแบบนี้ก็หวังว่าอยากจะให้มีข่าวดีว่าเออลาออกจากประธานเทคนิคแต่อาจจะไปทำหน้าที่หรือบทบาทอื่นในการช่วยนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราหรือไม่ก็คงต้องรอลุ้น แล้วก็ติดตามการอัปเดตของโค้ชอ๊อตต่อไปนะคะ แอดก็หวังว่าอยากจะให้มีข่าวดีค่ะ และอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เราจะพูดกันในวันนี้ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ จากที่แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ มีกระแสเรียกร้องว่าอยากให้เปลี่ยนผู้ฝึกสอนจากโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค ให้เป็นโค้ชแขกกิตติคุณเป็นหนึ่งในทางเลือก ล่าสุดโค้ชแขกนะคะ ได้ตอบถึงประเด็นดังกล่าวแล้วค่ะ โดยได้บอกว่าโอกาสในการคุมลูกยางหญิงทีมชาติไทย ผมมองว่าเป็นเรื่องของอนาคต ทีมงานสตาฟชุดปัจจุบันทุกคนล้วนมีประสบการณ์ในเกมระดับทีมชาติ อยากให้แฟนๆใจเย็นๆนิดนึง อยากให้ลองดูผลงานจนถึงที่สุดก่อน แต่เชื่อว่าสนามสองและสามหรือรอบสุดท้าย ถ้าผลงานดีขึ้นกระแสอาจดีขึ้น ส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า และนี่นะคะก็คือคำตอบของโค้ชแขกค่ะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ อยากให้โค้ชแขกเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่จะมาเป็นผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ แอดก็คิดว่าคำตอบของโค้ชแขกนะคะ น่าจะเป็นคำตอบให้แฟนๆวอลเลย์บอลหลายคน หายคาใจแล้วก็หายสงสัย แล้วก็เชื่อว่าเป็นคำตอบที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ และแอดก็เชื่อว่าในอนาคตนะคะ อาจจะมีชื่อโค้ชแขกนี่แหละค่ะ ที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของวอลเลย์บอลหญิงไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โค้ชแขกค่ะยังได้พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับผลงานของนุกนิกณัฐนิชา หลังได้มีโอกาสลงเล่นใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ โดยได้ระบุว่า สำหรับนุกนิกเท่าที่ดูคือมีความกระตือรือร้น แล้วก็รู้สึกอยากเล่น แต่ว่าก็ต้องให้เวลาน้องหน่อย เพราะว่าเป็น วี เอ็น แอล ปีแรก ก็อยากให้แฟนๆให้กำลังใจดีกว่า ผลงานและคาแรคเตอร์ค่อนข้างที่อยากเล่น มีความกระตุ้นทีมค่อนข้างสูง แต่ต้องยอมรับว่าการที่ต้องขึ้นมาเซตแทนพรพันธ์ที่เจ็บ ความกดดันมันก็สูง ต้องให้โอกาสน้องได้พัฒนาฝีมือ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับ ก็มีอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือประเด็นที่สมพรใช้บางยางนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้เคลื่อนไหวปมกระแสโพสต์แบกโค้ชที่กลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียล พร้อมเผยที่มาทำไมต้องโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค ไม่ใช่โค้ชต่างชาติตามที่แฟนๆบางคนในโลกออนไลน์นะคะ เรียกร้อง ทั้งนี้ค่ะ สมพรใช้บางยางก็ได้ระบุว่า จริงๆโค้ชยะก็เป็นทีมเดียวกับโค้ชอ๊อตนะ ทีมเดียวกับโค้ชด่วน เมื่อโค้ชด่วนขอพักก็มีโค้ชยะนะที่สามารถเข้ามาทำงานได้ ซึ่งก็ทางประธานฝ่ายเทคนิคโค้ชอ๊อตเองเนี่ยก็เป็นคนยืนยันว่าจะสามารถทำต่อได้ เราก็เห็นด้วยอย่างนั้น ทุกคนก็เห็นอย่างนั้น เพราะตอนนี้ก็ไม่มีใคร เราก็พยายามเอาเจ็ดเซียนเข้ามาช่วยเสริมมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็เข้ามาช่วย ส่วนอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ขอเวลา แต่ถ้าว่าช่วงนี้เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ทีมกลับมาสู่สถานการณ์ที่ดีที่สุด แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องเป็นเจ้าภาพด้วย มันก็มีความสำคัญนะ ไม่ใช่แค่อีกสองสัปดาห์ที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งจะกลับมาชิงชนะเลิศที่บ้านเรา และเราก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาครับ นักกีฬาหลักของเราบางคนยังไม่สมบูรณ์ก็ต้องดูว่าสัปดาห์ที่สอง สาม เขาควรจะพัก หรือว่าควรจะเอาไปเพื่อจะเก็บไว้ใช้สำหรับรอบสุดท้ายไหม ก็คงเป็นเรื่องของประธานฝ่ายเทคนิคและทีมงานว่าจะมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ซึ่งประธานฝ่ายเทคนิคที่ว่าก็คือโค้ชอ๊อตนะคะ ซึ่งทางด้านโค้ชอ๊อตก็ได้ประกาศลาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่แอดได้เสนอไปก่อนหน้านี้นั้นค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายนะคะ ที่แอดจะพูดถึงกันในวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่สรุปหลายๆ คนที่มาเปิดใจแล้วก็สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกหลังจากที่วอลเลย์บอลไทยของเรานะคะ แพ้รวด ซึ่งทางโค้ชยะเองนะคะ หลังจากที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเนี่ย ทางด้านนักข่าวนะคะ ก็ได้เข้าไปถามเลยค่ะว่า รู้สึกอย่างไรและจะมีวิธีการอย่างไรต่อไปในการที่จะคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ซึ่งทางด้านโค้ชยะนะคะ ก็ได้ตอบทันทีเลยค่ะว่า ไม่มีเสียขวัญ เพราะว่าเราต้องเข้ามา เราขี่หลังเสือแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุด คิดว่าตรงนี้นะ บางสิ่งบางอย่างอย่างที่ออกมาเนี่ย เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาติชม บางส่วนหรือหลายๆเรื่องก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คิดว่าตรงนี้เดี๋ยวมันก็คลี่คลายไปเอง ก็ได้ประชุมกันนะครับว่าเราต้องเริ่มต้นกันใหม่นะ เราต้องอย่าท้อกันนะ เรายังมีอีกสองสนามที่สำคัญ คือรอบสุดท้ายที่ไทย เราต้องเล่นให้คนไทยได้ดู อยากจะให้ทุกคนได้เต็มที่แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเริ่มเข้าแคมป์ซ้อมแต่เช้าเลย จนถึงวันแข่งสนามสองที่มาเก๊า เราต้องเดินหน้าต่อไปครับ เพราะว่าขี่หลังเสือแล้ว และทางผู้ใหญ่ก็ให้ความไว้วางใจ เราก็จะทำให้ดีที่สุด เรื่องหรือการหารือกับโค้ชอ๊อตนั้น ก็เดี๋ยวหารือกันต่อไป คุยกันเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวก็จะเรียกเข้าประชุมนะคะ ว่าจะวางแผนกันอย่างไร ในเรื่องของแผนอาการบาดเจ็บ แผนการฝึกซ้อม แล้วก็จุดอ่อนที่เรามีคงต้องหารือกันต่อไป และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ แอดเชื่อว่าหลายๆคำตอบนะคะ ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลค่ะหายสงสัยและคาใจกันไปได้ แต่หลายๆคนนะคะ อาจจะไม่เข้าใจในการลาออกของโค้ชอ๊อต เพราะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ ไม่ได้อยากให้โค้ชอ๊อตลาออกค่ะ แต่อยากให้โค้ชอ๊อตกลับมาคุมทีม ซึ่งแอดก็ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือว่าอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงค่ะว่าโค้ชอ๊อตจะมีบทบาทหรือหน้าที่อย่างไรในการที่จะดูแลสาวๆของเรานะคะวอลเลย์บอลหญิงไทยนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้สาวไทยของเราต่อไปในนัดที่เหลือ ก็อย่าเพิ่งหมดศรัทธากันนะคะ เชื่อว่าสาวไทยของเราค่ะ ก็พยายามเต็มที่ รวมไปถึงทีมงานและสตาฟโค้ชทุกๆท่าน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ